ฮ้ยเลียงเว้ย เกิดอะไรขึ้นวะ คอนซัลท์ก็บอกว่าระยะห้องของลูกค้ามันหายไป 30 เซนเลยนะเว้ย ผมก็ไม่รู้ลูกพี่ ผมก็ทำตามแบบนะพี่นะ อะไรวะ เอะอะอะไรก็ทำตามแบบ ทำตามแบบนี่ เบื่อจริงๆ เลยประโยคนี้ ทำตามแบบ ทำตามแบบ เอ้า ลูกพี่ จะให้ผมทำยังไง ถ้าผมไม่ทำตามแบบ ผิดมา เขาก็หาว่าผม เอ้า ทำไมไม่ทำตามแบบ ทำไมไม่ทำตามแบบ ไม่แย่เลยอย่างงี้ มาครั้งนี้นี่ พอผมทำตามแบบ ก็หาว่าผมไม่ดูแบบว่าแบบมันผิด เอ้า แล้วผมจะทำยังไงล่ะทีนี้ ผมถามกลับว่าทำไมลูกพี่ไม่ดูกันก่อน ก่อนจะเอาแบบมาให้ผม เอ็งนี่มันเถียงคอเป็นเอ็นเลยนะเลียงนะ มา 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 มาเข้าเรื่องของเราสิ ทำตามแบบอะไรของเอ็งวะเลียง ระยะมันหายไป 30 เซน งานระบบอุปกรณ์ต่างๆ ตำแหน่งนี้ผิดพลาดไปกันหมดเลย เกิดอะไรขึ้น เรื่องง่ายๆ แบบนี้ไม่น่าพลาดนะเลียงนะ ก็นั่นสิลูกพี่ ผมก็ยังงงๆ อยู่ ผมดูสัญลักษณ์ ระยะริมในเป็นริมใน ริมนอกมาริมในเป็นเซ็นเตอร์อะไรอย่างงี้ ผมก็เหมือนผมตาลายยังไงไม่รู้ ก็ผมบอกแล้วว่าตอนนั้นนี่ผมตีลายเสร็จผมให้ลูกพี่มาตรวจ ลูกพี่ก็ไม่มาตรวจ ก็บอกตามนั่นตามนั่น มันยังไงล่ะ มันก็ผิดมานี่ ก็ไอ้ที่ข้าไม่ไปตรวจเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าเรื่องง่ายๆ แบบนี้เอ็งจะมาผิด ผมว่ามันน่าจะผิดมาตั้งแต่ข้างล่างนู่นแล้วพี่